หญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีนะครับ รอบ ก่อนรองชนะเลิศนะครับ fanfan กับกิกกี้นะครับ ลงสนามวันนี้นะครับ เซตที่หนึ่งนะครับคะแนนศูนย์เท่ากันนะครับ
หนึ่งศูนย์
รอบบ่ายได้
สองศูนย์ หนึ่งสอง ฟานฟานกิกี้นำอยู่นะครับ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง สองสี่ สามสี่ ห้าสาม ฟานฟานกับกิกกี้ยังนำอยู่นะครับ หก สาม
แต่ดูแต่ถ้าผู้ใหญ่ดูแล้วขัดใหญ่มันไม่ตก ตามไป ไม่ได้เป็นสไตล์ตก พักลงยังยัง
สี่ หก
พัดอะ
เออเดี๋ยวถ้าไอ้นั่นตีป๊อกป๊อกอ่ะ ออกมากินข้าวนะต้นข้าวอยู่
ไป
อยู่ไหนล่ะ
มากันแล้วหรือเปล่า
อ๋อเออหนูก็ดูฝั่ง ใครใครได้วะเนี่ย
สนามที่สองชายคู่ทั่วไป
เลอ
รอบรองชนะเลิศสนามที่ยี่สิบหก
เออไอ้ต้นข้าวอยู่ไหน
น้องวินมาวินจากสมาคมกีฬาจากบ้านแถวดินและวชิรวุฒิโสวงศ์จากโรงเรียนค่ะ
หาข้าวกิน
เจ็ด
กับอภิรุธเตชะภูมิ
สี่ อันนี้จะเป็นรายการแกนูราทิปไลท์
ชายคู่หญิง จากบ้าน
เทอร์มินอล ทเวนตี้วันโคราชแชมเปี้ยนชิพ
ดิน ผู้ตัดสินคือคุณชยศักดิ์ทองประดิษฐ์
สองศูนย์สองสี่นะครับ ระหว่างวันที่หนึ่งถึงหก
สนามที่สองชายคู่ทั่วไปรอบก่อนรองชนะเลิศสนามที่ยี่สิบ
มิถุนายนนะครับ
ที่เดินมาก็
หก น้องวินมาวินจาก
แปด
เอส ไอ เอส ยูโรงเรียนช
สี่ fanfan กิกี้นำอยู่นะครับ
บ้านแถวดิน และวชิรวุฒิโสวงศ์จากมาวินค่ะกับอภิรุธ
เก้า
จาก
สี่
โรงเรียนค่ะจากสมาคมกีฬา badminton แห่งประเทศไทย
รอบนี้เป็นรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ
ผู้ตัดสินคุณชยศักดิ์ทองประดิษฐ์ สนามที่สาม ชายคู่ทั่วไปรอบก่อนรองชนะเลิศสนามที่ยี่สิบเอ็ด น้องชัยสิทธิ์เจียรวัฒน์จากสมาคมกีฬาแบดมินตันบ้านทองหยอดกับธนากรบุญชัย
เออ
จากสมาคมกีฬาเกมและรัชนีวัฒน์
ห้า
จากสเตเช
แปด
ผู้ตัดสินคุณสุริยาโพสาร สนามที่สามชายคู่ทั่วไป รอบก่อนรองชนะเลิศสนามที่ยี่สิบเอ็ด
เก้า ห้า
น้องชัยสิทธิ์เจียรวัฒน์จากสมาคมกีฬาแบดมินตันบ้านทองหยอดกับธนากรบุญ
อ่าไม่ใช่ สิบห้านะครับ
ไม่เจอแม่
ชัยจากสมาคมกีฬาเกม
คือคุยกันอยู่
หก
และรัช
สรุปสนาม
สิบ
นีวัฒน์จากสมาคมสเตเช
สามตีไม่ไปไม่ไป
เออ
fanfan กิกี้นำอยู่นะครับหกต่อสิบครับ
ไม่ไปแล้วก็เออ
อยู่กับใครอยู่กับใคร
แม่
ฮะ เออ คิดว่านั่งดูเขาเขาตีกัน
สิบเอ็ดหกครับ พักครึ่งเซตที่หนึ่งนะครับ
พระเอก
ฟานฟานกับกิกี้ชุดสีดำนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งเสื้อสีเหลืองนะครับ
เออ เดี๋ยวฟังนะ
เดี๋ยวนะคะยังขายอะไรก่อน
แข่งกี่โมง
สิบเอ็ดต่อหกนะครับ
อ่ะเดี๋ยวถ้ารู้เวลาก่อนประมาณสักชั่วโมงครึ่ง
มีให้เลือกหลายคันออก
หลังจาก
หาแม่
ไปคันไหน
จบ
หน่อยนะกินข้าวให้เรียบร้อย
แมตช์นี้นะครับ
นะ
ก็จะมีต่อในช่วงเย็นๆนะครับ
โอเคกินข้าวให้เรียบร้อย
รอบรองชนะเลิศนะครับรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ
ถึงหรอ แค่เดินมา
หญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่าสิบห้าปีนะครับเป็นเป็นรุ่นของฟานฟานกับกีกี้เองนะครับแต่ตอนแรกวันแรกนี่คือ ปีนรุ่นขึ้นไปเล่น ยู สิบเจ็ดนะครับที่แพ้มานะครับ
เป็นไงหายยัง ดีขึ้นยัง สภาพสภาพตาลอยมาเลย
สิบเอ็ดหกครับ
หาอะไรกินไหม
เจ็ด สิบเอ็ด
ไม่กินก่อนเลยลูกไม่รีบ
สิบสองเจ็ด
เฮ้ยโดนมันหอม
แล้วเพื่อนพี่ยังอยู่กับพี่
เนี่ย
แพทอะ
เสียงเท่าเดิม
ดูดิว่าออก
สิบสามเจ็ด
โค้ชลงมาช่วยเนี่ยเกมมีโค้ช เออเขามันมีโค้ช
แปดสิบสาม ลูกนี้ลงเส้นนะครับ ฟานฟานกับกิกี้ไปรับไม่ทันนะครับเสียแต้ม แปดสิบสามนะ สิบสี่แปด
เอา เอารอบแปดรอบแปดกับรอบสี่วันเดียวกันแล้วจะทำไงดี
ลูกนี้ออกครับ สิบห้าแปดนะครับ ฟานฟานกับกิกี้ยังนำอยู่นะ สิบหกแปด
วายกายไอ้ตรงเรื่องอย่างเงี้ยไป
ได้ข่าวว่าปั่นก็ได้ บอกนะว่าโดน ใช้หมดแล้วไอ้เนี่ยตอนนี้ไม่ได้เล่นหมด
เก้าสิบหก
ไปกินไหม กินแต่หมูปิ้ง
แล้วกูก็ขี้เกียจเล่นได้ยัง
นี่เราเดินไป
กูก็เออกูใช้เงินเยอะหมดแล้วเลย
โดนจะพูด
คิดอ่ะ แจกดิ
สิบเจ็ด เก้า
พอหมดตีหกแล้ว ก็มี ทำอย่างนี้
คืออะไรพี่เล่นแล้ว ฝากอะไร
สิบ สิบเจ็ด
ใช่เหรอ เล่นนาน
สิบแปดสิบ
เดี๋ยวแม่งเล่นหมด
เออ พอรู้เกมปุ๊บตอนนี้ เหลือเสร็จปุ๊บเลยไอ้เขาไม่นอนรอตอนแรกอะไรเงี้ยกูกองอยู่หน้าห้อง แม่งแม่งพ่อแม่ง
สิบเก้าสิบ
เอสซี แต่เมื่อวานพี่เล่น เราก็อยากเล่นก็เลยเออเข้าเล่นได้มาประมาณพันสอง
ได้แล้วอ่ะ
เออ มึงดูยอดดิ กูยังงงอยู่เลย
ยี่สิบสิบฟานฟานกิกี้ขึ้น game point นะครับ
รู้ว่าก่อน ขอราคาใกล้ๆกันสองร้อยร้อยห้าสิบ ได้เยอะ ฝากไป
ยี่สิบเอ็ดสิบครับ ฟานฟานกิกี้ชนะไปก่อนนะครับเซตที่หนึ่งนะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ
เนี่ย คนไหนซ้ายขวา
ไม่ได้วางกระเป๋าแยก คน หยิบน้ำอยู่
สองคนเลย แล้วก็
เรียกเช็คก่อนดูหนังอะไรดี ได้ป่ะดูหนังวะ เทอมสามก็น่าดูนะ
บอกไม่สนุก
เออแต่กูก็เห็นเขาบอกว่าไม่สนุก ฟูริโฮซ่า
รายการ
นี่เว้ยเรื่องนี้เว้ย
แกนูราทริปไรท์
มูวี่กาโก
เทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราชแชมเปี้ยนชิพสองศูนย์สองสี่นะครับ
สนุก จัดเลยอาณาจักรแห่ง
จัดขึ้นที่เทอร์มินอลทเวนตี้วัน
วาน แบบซีซ่า
ฮอลล์นะครับ
น่าจะ
ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่หกมิถุนายนสองศูนย์สองสี่นะครับ
ที่ลิงพูดได้
พรุ่งนี้ก็จะเป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วก็
เรื่อง รอบไหน
รับรางวัลนะครับ
ที่เป็นคนดูอนิเมะ
จบ จากสนามนี้นะครับมีต่อนะครับวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับที่ พลสนะ badminton นะครับ กรุงเทพนะครับ
ไอ้แค่แม่งสามหนึ่งแม่งชวนผมไปดูอนิเมะ
เรื่องชื่อเรื่อง
รู้สึกแบบ
จบจากพลสนะก็จะมีรายการโตโยต้ายูทนะครับ
ที่เคยดู
ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ
ก็แม่งพาผมดู
แม่งทำให้กู เลิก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 
ปลายเดือนมิถุนายน
เพราะว่ากูดูเสร็จปุ๊บกู
เซตที่สองนะครับ
เออดูเสร็จปุ๊บแม่งรู้สึก
คือเรื่องอะไรกีฬา
มันเป็นแบบว่าเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับว่าพระเอกแม่งเป็นเด็กที่แบบไอ้บ้านวอลเลย์บอลอ่ะมันเป็นการเป็นกีฬาวอลเลย์บอลแล้วแบบ พระเอกแม่งไม่มีความสามารถอะไรนะแต่มันมีแรงกระโดดแบบมหาศาลเลยกระโดดแม่งอย่างสูง แม่งก็ฝึกตัวเองมาฝึกฝึกฝึกแล้วก็ไอ้เหี้ยก็เหมือนเล่าชีวิตว่าพระเอกแม่งผ่านอะไรกว่าจะเก่งอะไรเงี้ย ดูไปดูมาคือแบบใครวะ เรื่องอะไร เฮ้ยมีเราผมมีซ้อม
ดูได้นะเรื่องนี้ ดูได้ดู
ใช่ไม่ได้ดูเลยบางทีมันดูใช่ไหมมันเป็นซีรีส์อ่ะ
ผมไม่พอ
เป็นมันเป็นมันมันเป็นซีซั่น มีประมาณห้าซีซั่น ซีซั่นละประมาณสิบกว่าตอน ประมาณห้าสิบตอน
สามต่อสองนะครับ
กี่ชั่วโมง
fanfan กิกกี้ตามอยู่นะครับ
ใครใครใครดู มาก่อน แม่งมาแม่ง
สี่สอง
คือใครวะ
ผมก็เพิ่งเจอ
อีเตอร์
เออรวยจัดอะ
สามสี่
ก็เนี่ยแหละ
แล้วมาเมื่อวาน
เนี่ยแหละ
ฟานฟานกับกิกกี้ยังตามอยู่แต้มหนึ่งครับกิกกี้เสิร์ฟ
เวนเวน มาด้วยเจอ อะไรด้วย พาไปเล่นผมถามว่ามาที่นี่ยังไงมันบอกว่าคน
สี่เท่า
ด้วย
วันที่เก้ากรกฎาคมนะครับ fanfan กับกิกกี้นะครับเดินทางออกไปแข่ง ที่ต่างประเทศนะครับ อินโดนีเซียนะครับ
ไปดูหนังสาวจับมืออะไร
ล้วง
หนังเรื่องนี้เนี่ยแข่งคิว
แบบนี้เหี้ยไม่มีความโรแมนติกเลย
ผมไม่เคยไป
ห้าสี่ fanfan กิกกี้ขึ้นนำนะครับ
จับมือจับมือ
จับ
เอาดี
เอา ไม่ตลกเลย
เขาอินเตอร์
เฮ้ยอาจจะลุ้นแข่งแล้ววะ
ห้าเท่า
ไหวก็เหี้ย
ผม
เหนียวด้วยประเด็นนะ
ก็ไหนครับ
เหนียวยืนที่อะไรคุณก็บอก ครบเครื่อง
หก ห้า
ไม่ใช่แล้วหุ่นไม่พอ
ฟานฟานกิกกี้นำอยู่นะครับ fanfan เสิร์ฟครับ
ทำไปก็น่าหาย
หกเท่า ลูกนี้ไลแมนชี้ลงนะครับ
สามสิบยี่สิบประมาณนี้ไม่เถื่อ
เฮ้ยเขาชอบผม
แต่กูไม่น่าจะแพ้มันอีกแล้วอ่ะ กูจับนั่งสมาธิเกือบทุกวันเลย
เดียวเดียว
เออเด็ก
ใครใครจับ
พี่แมน ตีไปพี่แมนบอกสมาธิมึงสั้นเหรอวะเนี่ยเด็กสมาธิสั้นมึง กูมาเรียกกู กูไม่มั่นใจในการตีแต่กูรู้ว่าพอเขาแบบให้กูฝึกสมาธิเรื่อยๆ เออกูยอมรับกูเลยแบบยอมรับเขาผมว่าผมน่าจะเป็นเด็กที่มีสมาธิอะไรเงี้ย
เจ็ด หก
ไม่ได้สมาธิสั้นกูแบบว่า แล้วเหมือนแบบพอกูเริ่มมีคำว่า มาปีคือเริ่มจับผิดแล้วก็แบบว่าเวลาไหนเราควรแบบว่า เกิดจ้อง ตีได้เลยตีแบบถ้าตีดีอ่ะ ก็ตอบทีหลัง คือแบบ บ้าสปอนเซอร์กูเตอร์
แปด หก ฟานฟานกิกกี้นำสองแต้มแล้วนะครับกิกกี้เสิร์ฟ เก้าหก รอบนี้จะเป็นรอบ ก่อนรองชนะเลิศนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ
ตัวเองด้วยดิ
สิบ หก
สนามที่หนึ่งชายคู่ทั่วไปรอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่สิบแปด เงินรางวัลทองอ่อนและรัตนพรเพชรทองรำจากบ้านทองหยอด
สิบเอ็ดหกนะครับ
กับวรพลทองสง่าจากสิริการี
พักครึ่งเซตที่สองนะครับ ฟานฟานกิกกี้นำอยู่นะครับ
และเฉลิมพลวงศ์เกียรติธรจากจังหวัดกำแพง
ใครชนะ ในแมตช์นี้นะครับก็จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ
ผู้ตัดสินคือคุณธน ภู สนามที่หนึ่งชายคู่ทั่วไปรอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่สิบแปด
ก็จะได้ รางวัล รองชนะเลิศอันดับที่สอง
เงินรางวัลทองอ่อนและรัตนพรเพชรทองรำจากบ้านทองหยอด
การันตีนะครับ
กับวรพลทองสง่าจากสิริการีคมและเฉลิมพลวงศ์เกียรติธรจากกำแพง ผู้ตัดสินคุณปาริยามั่นคง
วันที่เก้ากรกฎาคมนะครับ fanfan กับกิกกี้จะเดินทางไปแข่งที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ เป็นรายการใหญ่นะครับรายการอินเตอร์นะครับ ซึ่งมีประเทศเข้าร่วมหลายๆประเทศนะครับมารวมกันที่นั่น ติดตามชมด้วยนะครับ กิกกี้เสิร์ฟครับสิบเอ็ดต่อหกนะครับ ลูกนี้ออกครับเจ็ดสิบเอ็ดครับ แปดสิบเอ็ด เอาตามตีตื้นขึ้นมานะครับ สองลูกติดเลยครับได้ ระยะห่างตอนนี้fanfan นำอยู่ fanfan กิกกี้นำอยู่สามแต้มนะ โอ้ย โอ้ลง <laughs> สิบสองแปด ลงชัดเจนนะครับ น้องเขาอาจจะดูไม่ทัน เก้าสิบสอง สิบสามเก้า สิบสี่เก้า กิกี้เสิร์ฟ
สนามที่เก้าหญิงคู่ทั่วไปรอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่เก้า ปัทธิดาสิงห์สวัสดิ์จากสมาคมกีฬา badminton จังหวัดปทุมธานี และอนันตการเอี่ยมสะอาดจากเกาหลีใต้จากศูนย์แพทย์ฆ่าเชื้อและพัฒนาบอลวิทยาโรงเรียนจากบ้านทองหยอดผู้ตัดสินคุณธีรวัฒน์ลาวจักรสนามที่เก้าหญิงคู่ทั่วไปรอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่เก้า
สิบห้าเก้า
ปัทธิดาสิงห์สวัสดิ์ จากสมาคมกีฬา badminton จังหวัดปทุมธานีและอนันตการเอี่ยมสะอาดจากเกาหลีใต้จากศูนย์แพทย์ฆ่าเชื้อและพัฒนาบอลวิทยาโรงเรียนจากบ้านทองหยอดผู้ตัดสินคุณธีรวัฒน์ลาวจักร
สิบหก เก้า สิบสิบหก
อ่าดูตีไม่ออกเลยแพ้ขาดเลย ลงก็ด่าเลย ด่าหนักกว่ามึงอีกด้วยซ้ำ
สนามที่เจ็ด
ก็ปกติมันแพ้ข้าว
หญิงคู่ทั่วไป
สิบเจ็ด สิบ
รอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่สิบ
แบบไม่รู้กดดันอ่ะ
อังคณาภาษาโก และพิชนาชัยนันท์จากบ้านทองหยอด
นี่แต่ไม่เมื่อวานกับ
กับนิชานนท์พัชรวิจิตรศรีและธนวัฒน์สุขใหญ่จากเกาหลีใต้
เมื่อวานแบบ เยี่ยมกูยังกูยังช่วยตัวเองเลยว่า
ผู้ตัดสินคุณกิติกรกันไกล สนามที่เจ็ด
แต่ประธานโทษเจอใครก็ไม่รู้
หญิงคู่ทั่วไปรอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่สิบ
คือไอ้เจ้านี่กูแพ้เขาเพราะว่า
อังคณาภาสาโก
สิบแปด
และพิชนาชัยนันท์จากบ้านทองหยอดกับนิชา
สิบ
ก็คือชนะกูก็ได้ที่ไหนแล้ว
นนท์พัชรวิจิตรศรีและธนวัฒน์สุขใหญ่จากเกาหลีใต้
เพราะว่าเข้าไปวงไม่โดนชนะชัวร์ นี่ไม่ชนะไม่วงผ่าน
ผู้ตัดสินคุณกิติกรกันไกล
ก็ต้นข้าแหละแต่กูคิดว่าพอกูไม่เก่ง
สิบเอ็ดสิบแปด
เรื่องรุ่นพวกเราแม่งสูสีกันหมดแล้วเรื่องไม่มีใครอ่อนเลย สมาธิอ่ะ กู ดูแล้วกูนั่งดูอ่ะ วัดสองเซตเองเหรอ ก็เหมือนกูแล้วจริงๆวัดเสียกูก็ยอมรับวัด
เป็นไงวะ
ลงแล้วจริงๆไม่ออกเตะก็เสียนักก็ออกตบไม่ได้
เป็นไง
สิบเก้าสิบเอ็ด
กลับไปไหน ที่มึงดูกูนั่งเป็นเพ่งเลย
เราแบบ
ไม่ได้ตบเลยไม่กล้าตบไอ้เหี้ย
หวันนะ
เออว่ะ
ขาดปะ
เยอะอยู่อ่ะ
สิบสอง
แต่รอบแรกเลย
สิบเก้า
งั้นกูกูร้องอะ นี่รับคิว
ยี่สิบสิบสอง ฟานฟานกิกี้ขึ้น match point นะครับ เซตที่สองนะครับ
เย็ด เย็ด ไม่ได้เล่นกัน ไม่ได้เล่นกันมา
ไม่ได้เล่นจะพาน้องไม่ได้เล่นเนี่ย
ไม่ได้เล่นป่ะ
น้องไหนเนี่ย
สนามที่ห้าชายคู่อายุต่ำกว่า
ยี่สิบเอ็ด
สิบเก้าปี
สิบสองนะครับจบเซตที่สองนะครับ
ที่สิบห้า
ฟานฟานกับกิกี้ชนะไปสองต่อศูนย์เซตนะครับ
และอัจฉยา กองสวทช
ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งจะทำการแข่งขันในวันนี้นะครับช่วง เย็นๆนะครับ
ผู้ตัดสินคุณสวนาไพศาล
ประมาณห้าหกโมงครับ
สนามที่ห้าชายคู่อายุต่ำกว่า
ติดตามชมกันด้วยนะครับ
สิบเก้าปี รอบรองชนะเลิศวันที่สิบห้า
อันนี้ จะเป็นรายการ Granular Tip Light นะครับ Terminal ยี่สิบเอ็ด
เริ่มที่หนึ่งนาฬิกา
โคราชแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่หกมิถุนายนนะครับที่ Terminal Hall นะครับ
ผู้ตัดสินคุณสวนาไพศาลวงศ์
โคราช รายการต่อไป ประมาณ วันที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดมิถุนายนนะครับที่คนชนะ badminton นะครับ ในกรุงเทพนะครับ หลังจากนั้นก็รายการ Toyota Youth นะครับสนามที่สองนะครับ ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ รายการนั้นfanfan จะลงหญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่าสิบห้าปีแล้วก็คู่ผสมรุ่นอายุต่ำกว่าสิบห้าปีนะครับ
สนามที่หก ชายคู่อายุต่ำกว่า สิบเก้าปี รอบรองชนะเลิศวันที่สิบ
แล้วจบรายการเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ
ณัฐวัฒน์แก้ว
ต้นเดือนกรกฎาคมนะครับวันที่เก้ากรกฎาคม
และ
fanfan กับกิกี้จะเดินทางไปแข่งที่ต่างประเทศนะครับ
โรงเรียนสภากวางโรง
ประเทศอินโดนีเซียนะครับ
ชาย จากบ้านทองหยอด
ของรายการสมาคม badminton
ผู้ตัดสินคุณวรา วงศ์ สนามที่หกชายคู่อายุต่ำกว่า
เอเชียนะครับ
สิบเก้าปี รอบก่อนรองชนะเลิศอันดับที่สิบเอ็ด
เดี๋ยววันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงเย็นนะครับ
นัก จากบริษัท
รอบ
และนราธิปยาจากตรัง
รองชนะเลิศนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม
จากบ้านทองหยอด
ไลฟ์สด ของนักกีฬา
ผู้ฝึก โรงเรียน
ประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับ